ทนายเดชาวิเคราะห์คดีน้องต่อ คำให้การรับสารภาพอย่างเดียวไม่พอ โทษสูงถึงประหารชีวิต เรียกว่าข่าวนี้เป็นกรณีที่สังคมให้ความสนใจและจับตามองเป็นอย่างมาก ที่จะติดตามความคืบหน้าของคดีของน้องต่อที่หายไปล่าสุด ที่ครอบครัวกำลังเร่งตามหา ซึ่งล่าสุดนิ่มแม่น้องต่อได้รับสารภาพกับทางบิ๊กโจ๊กว่าเป็นคนนำน้องต่อไปทิ้งลงในแม่น้ำ โดยอ้างว่าน้องร้องไห้ อุ้มแล้วตกลงพื้นแล้วนิ่งไป อีกทั้งผลของเครื่องจับเท็จก็พบว่านางสาวนิ่มให้การเท็จทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และสอดรับกับโรงพยาบาลตำรวจที่ตรวจสุขภาพจิตของนางสาวนิ่มไม่ได้มีการป่วยทางจิตแต่อย่างใด ทนายเดชาได้โพสต์ถึงคดีน้องต่อโดยมีการวิเคราะห์ผ่านเพจ เฟซบุ๊ก ทนายคลายทุกข์ว่า ตำรวจไทยเก่งเค้นจนผู้ต้องหายอมรับสารภาพว่าฆ่าลูกตัวเอง แต่คำรับสารภาพอย่างเดียวไม่เพียงพอครับ จะต้องมีศพมายืนยันว่าเด็กได้ถึงแก่ความตายแล้ว จึงจะแจ้งข้อหาได้ เพราะคำรับสารภาพยังสามารถที่จะกลับคำให้การในชั้นศาลได้ จึงเป็นหน้าที่ของฝ่ายสืบสวนจะต้องไปสืบหาและค้นหาศพมาประกอบสำนวน ส่วนการตายของเด็กยังไม่ชัดเจนว่าเป็นความประมาทหรือเจตนา คงจะต้องพิสูจน์กันต่อไปครับ เพราะผลทางกฎหมายต่างกัน ถ้าประมาทมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด มีโทษจำคุกอย่างสูงไม่เกิน สิบ ปี แต่ถ้าเป็นการฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนา มีโทษจำคุกตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยแปดสิบแปด สูงสุดถึงขั้นประหารชีวิต ทั้งนี้ยังมีการวิเคราะห์คดีน้องต่อเพิ่มเติมว่า นิ่มรับสารภาพเอาลูกไปโยนทิ้งลงแม่น้ำ คำรับสารภาพเป็นเพียงพยานบอกเล่าไม่เพียงพอที่จะรับฟังลงโทษในคดีที่มีโทษถึงขั้นประหารชีวิต และที่สำคัญ เธอโกหกมาตั้งหลายครั้ง ดังนั้นตำรวจอย่าไปหลงเชื่อคำพูดของเธอนะครับ แต่ต้องหาพยานหลักฐานอื่นมาประกอบจึงจะแจ้งข้อหาได้ มิฉะนั้นอาจหน้าแตกในภายหลังได้ ถ้าปรากฏว่าเด็กยังไม่ตาย ฟังทนายเดชาวิเคราะห์พยานหลักฐานและข้อกฎหมายตำรวจยังมีงานต้องทำอีกคือ ต้องหาศพให้เจอ และพิสูจน์สาเหตุการตาย พิสูจน์ให้แน่ชัดว่าเด็กเป็นอะไรตาย เกิดจากความประมาท หรือเกิดจากเหตุสุดวิสัย หรือเกิดจากเจตนาทำร้าย หรือเกิดจากเจตนาฆ่า หรือสำคัญผิด คิดว่าเด็กตาย เลยเอาไปโยนทิ้งกลัวความผิด อาจจะมีความผิดแค่เคลื่อนย้ายศพเท่านั้นเองบิ๊กโจ๊กเตรียมยุติค้นหาน้องต่อ เร่งสรุปสำนวนส่งฟ้องนิ่ม พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยความคืบหน้าคดีแม่เด็กชายวัยแปดเดือนที่โยนลูกทิ้งในพื้นที่สภ.บางหลวงจังหวัดนครปฐมว่าขณะนี้ผ่านมากว่าเดือนกว่าเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานยังคงเร่งค้นหาร่างเด็กชายวัยแปดเดือนครบทุกพื้นที่รวมถึงพื้นที่ใกล้เคียงแต่ขณะนี้ยังไม่พบร่างซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าเด็กชายมีรูปร่างเล็กอาจจะถูกสัตว์ในคลองดังกล่าวกัดกินร่างไปแล้ว ซึ่งจะหารือกับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดอีกครั้งเพื่อยุติการปฏิบัติการค้นหาและเร่งสรุปสำนวนการสอบสวนส่งฟ้องแม่เด็กคาดจะมีการแถลงปิดคดีดังกล่าวเร็วๆนี้ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่าแม้ว่าขณะนี้ยังไม่พบร่างเด็กชายวัยแปดเดือนแต่พนักงานสอบสวนจะต้องทำสำนวนให้ครบถ้วนรอบคอบรัดกุมทุกประเด็นโดยสั่งการไปยังสภ.บางหลวงให้เรียกสอบปากคำแม่ของเด็กเพิ่มเติมในบางประเด็นที่ยังสงสัยขณะนี้ได้หารือกับอัยการเพื่อส่งสำนวนไว้แล้วส่วนตัวเชื่อมาโดยตลอดว่าแม่เด็กรู้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดทำเพียงคนเดียวโดยก่อนหน้านี้มีการนำเข้าเครื่องจับเท็จซึ่งการประมวลผลเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าแม่เด็กโกหก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนนายพอสามีแม่เด็กให้การตามความเป็นจริง ส่วนสาเหตุที่ไม่มีการแจ้งความดำเนินคดีกับนายพอสามีแม่เด็กในข้อหาค้ามนุษย์เนื่องจากพฤติการของนายพอยังไม่เข้าข่ายเนื่องจากการที่ให้แม่เด็กวัยแปดเดือนไปขายบริการได้เงินมาเพียง สองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อครั้งซึ่งเงินที่ได้นำมาใช้จ่ายในครอบครัวไม่ได้ทำเป็นขบวนการแต่อย่างใด ทนายดังเผยหากทิ้งลูกลงน้ำจริงเข้าข่ายฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ทนายตั้ม สิทธาเบี้ยบังเกิด เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน ให้ข้อมูลด้านกฎหมายเกี่ยวกับคดีของน้องต่อกรณีที่นางสาวนิ่มแม่ของน้องต่อเปิดปากรับสารภาพกับตำรวจว่าทำลูกวัยแปดเดือนหลุดมือก่อนนำไปวางทิ้งไว้ข้างแม่น้ำ ว่ากรณีที่เกิดขึ้น ต้องค้นหาน้องต่อให้พบก่อนพิสูจน์ว่าน้องเสียชีวิตทันทีที่หลุดมือหรือไม่ถ้าเป็นเช่นนั้นก็จะเข้าข่ายกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้เสียชีวิตแต่กรณีที่นางสาวนิ่มอ้างว่าหลังจากทำลูกหลุดมือแล้วได้นำไปทิ้งไว้ริมน้ำตรงนี้จะเข้าข่ายฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเนื่องจากผู้เป็นแม่ต้องทราบดีอยู่แล้ว การนำลูกวัยเพียงแปดเดือนไปทิ้งไว้ในลักษณะดังกล่าวลูกจะไม่สามารถมีชีวิตรอดแน่นอน ส่วนกรณีการปกปิดข้อเท็จจริงแล้วเพิ่งจะมารับสารภาพนั้นตรงนี้ต้องดูว่าที่นางสาวนิ่มให้การรับสารภาพเป็นเพราะจำนนต่อหลักฐานของตำรวจหรือไม่ถ้าเป็นเช่นนั้นก็จะมีผลต่อการพิจารณาโทษ ทางนี้ทนายตั้มให้ความเห็นว่า กรณีของนางสาวนิ่มนั้นผู้ต้องหาอายุเพียง สิบเจ็ด ปี จะอยู่ในขอบเขตการพิจารณาของศาลเยาวชน ซึ่งโทษก็จะแตกต่างจากศาลจังหวัด ยายเชื่อน้องต่อยังมีชีวิตอยู่เผยท่านนิ่มบอกความจริงเร็วกว่านี้ก็คงจะดี ที่บ่อปลาของนายสารอายุ ห้าสิบแปด ปีพ่อของนางสาวนิ่ม อยู่ในพื้นที่ตำบลบางพระ อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม โดยนางมาลัยอายุ หกสิบเจ็ด ปี ยายของนางสาวนิ่มแม่ของน้องต่อ เปิดใจหลังหลานสาวได้รับการประกันตัว นางมาลัยกล่าวว่า ตอนนี้ไม่รู้ว่าสรุปแล้วหลานพูดจริงหรือพูดเล่น เพราะคิดว่าหลานเครียดและกลัวมาก จึงคิดว่านี่เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ตอนแรกนิ่มไม่กล้าพูด เพราะกลัวถูกทำร้าย ที่ผ่านมาหลานไม่ค่อยชอบบอกอะไรมาก ตอนนี้เขาได้รับการประกันตัวแล้ว กลับมาก็จะดูแลหลานให้ดีขึ้น อยากบอกหลานว่าจากนี้ไปมีอะไรให้บอกยาย และตอนนี้ยังมีความหวัง เชื่อว่าน้องต่อยังมีชีวิตอยู่ พร้อมขอบคุณทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่มาช่วยกันตามหาน้องต่อ ซึ่งถ้าหากว่านิ่มบอกความจริงเร็วกว่านี้ก็คงจะดี พอน้องต่อโดนข้อหาแล้ว บิ๊กโจ๊กลงพื้นที่เค้นสอบนางสาวนิ่ม แม่ของน้องต่อเด็กชายวัยแปดเดือน ที่หายปริศนา พร้อมแจ้งข้อกล่าวหานายพุทธ พ่อเด็ก เป็นธุระจัดหาค้าประเวณีเนื่องจากพบว่าในโทรศัพท์มือถือมีการติดต่อกับนายจอ พ่อตัวจริงก่อนหน้านี้ จากการพูดคุยกับนายพุทธพ่อของน้องต่อเล่าให้ฟังว่ารู้สึกเริ่มเบื่อตำรวจรับตัวไปสอบปากคำทุกวัน ถามซ้ำๆ คำถามเดิมๆ ถึงวันนี้เวลาผ่านไปก็หลายวัน ตัวเองไม่ได้ไปทำงานเลย โชคดีทางโรงงานยังเข้าใจว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น โรงงานจึงอนุญาตให้ลาหยุดได้ สามสิบ วัน ต่อมาพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรเดินทางมาที่สภ.บางหลวงร่วมสอบนางสาวนิ่ม แม่ของเด็กวัยแปดเดือน ที่หายไปอย่างปริศนาก่อนยอมรับว่าชายเสื้อเหลืองที่เคยให้ข่าวไปนั้นไม่มีอยู่จริง และล่าสุดนางสาวนิ่ม ได้รับสารภาพแล้วว่าเป็นคนเอาลูกไปทิ้งที่น้ำ ตำรวจกล่าวว่าเชื่อว่าแม่เด็กยังปิดบังอะไรบางอย่างไม่ยอมพูดความจริงทั้งหมด เจ้าที่ตำรวจจะพยายามเค้นเอาความจริงให้ได้ส่วนเรื่องการแจ้งข้อกล่าวหาขณะนี้พบการกระทำความผิดทางอาญาบางส่วน และจะเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาอย่างน้อยสองคน แต่ไม่ใช่แม่เด็ก คือพบการกระทำผิดส่วนไหนก็จะแจ้งความดำเนินคดีในส่วนนั้น คนเป็นแม่จะต้องรับผิดชอบกับลูก โดยจะเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาอย่างน้อยสองคน พร้อมกันนี้ได้ให้ตำรวจไปนำตัวนายพุทธพ่อของน้องต่อมารับทราบข้อกล่าวหาเป็นธุระจัดหาเนื่องจากพบว่าในโทรศัพท์มือถือมีการติดต่อกับนายจอที่ผลตรวจ ดี เอ็น เอ ปรากฏว่าเป็นพ่อตัวจริงของน้องต่อ และจะเรียกให้นายจอมารับทราบข้อกล่าวหาเรื่องกระทำชำเราเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี ตำรวจสับขาหลอก กล้องวงจรปิดไม่ได้เสีย เปิดชัดๆไทม์ไลน์วันน้องต่อหาย ความคืบหน้าของน้องต่อ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าการสืบสวนสอบสวนของตำรวจพบกล้องวงจรปิดบางตัว สามารถบันทึกรถที่เข้าออกหน้าบ้านน้องต่อได้ รวมถึงวันเกิดเหตุ โดยในกล้องที่ตำรวจพบ พบว่าไทม์ไลน์ของนายพุทธไม่ตรงกับคำให้การ ช่วงเวลาประมาณ หกนาฬิกานายพุทธตื่นและเดินอยู่ในบ้าน จากนั้นช่วงก่อน เจ็ดโมง มีรถจักรยานยนต์สีน้ำเงินออกจากบ้านน้องต่อไป แต่มุมกล้องไม่เห็นว่าเป็นบุคคลใดขับ เพราะกล้องเป็นมุมต่ำ จากนั้นรถจักรยานยนต์คันนี้ก็หายไประยะหนึ่ง ทั้งนี้มีพยานหนึ่งคนเข้าให้ปากคำกับตำรวจว่า ช่วงเวลาหกโมงกว่าได้ขี่รถจักรยานยนต์สวนทางกับนิ่ม โดยนิ่มขี่คนเดียว และเข้าใจว่านิ่มคงไปตลาดในวันเกิดเหตุ และต่อมา ช่วงเจ็ดโมงกว่าๆนิ่มก็อ้างว่าน้องต่อหายไป และนั่งคุมโปงร้องไห้ ส่วนผลการตรวจพิสูจน์หลักฐานในบ้านพักน้องต่อพบว่ามีคราบเลือดที่รถจักรยานยนต์สีน้ำเงิน โดยยังไม่มีข้อมูลยืนยันว่าเป็นเลือดของใคร สรุปเบื้องต้น คราบเลือดที่พบในบ้านน้องต่อ หนึ่ง ที่หมอนน้องต่อ ปริมาณมากพอสมควร เลือดซึมลงถึงชั้นเนื้อหมอน สอง จุดท่อน้ำทิ้ง หน้าห้องน้ำใช้ล้างจาน ตรงกับพยานคนหนึ่งระบุว่า เวลาประมาณตีห้ากว่าๆของวันเกิดเหตุ เห็นบุคคลหนึ่งหรือนิ่มมาล้างมือจุดนี้ สาม บริเวณผ้าห่มน้องต่อมีเลือดประปรายไม่มาก สี่ ที่รถจักรยานยนต์สีน้ำเงิน หลักฐานคราบเลือดทั้งหมด หากตำรวจพิสูจน์หลักฐานไม่นำเครื่องลูมินอลไปตรวจสอบ ก็จะไม่พบคราบเลือด ที่สภ.บางหลวงตำรวจได้แจ้งข้อกล่าวหาสองราย คือนายพุทธและนายแจ้ ทางนายพุทธถูกแจ้งข้อหาเป็นธุระจัดหาให้กระทำการค้าประเวณี โดยจากพฤติการพบว่าพุทธได้หลอกให้แม่เด็กไปขายบริการกับเพื่อนพ่อ และนำเงินมาใช้จ่ายในครอบครัว ส่วนนายแจ้ถูกแจ้งสองข้อหาประกอบด้วยหนึ่งกระทำชำเราเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีและสองพรากผู้เยาว์ เนื่องจากมีความสัมพันธ์กับแม่เด็กตอนที่แม่เด็กยังอายุเพียงแค่